ขอเจริญสุข ญาติธรรมทุกท่านตอนนี้ก็ในเวลา ที่จะอัญเชิญ ต้นพระศรีมหาโพธิ์กากระทิง ข้างบนฟ้าก็พระอาทิตย์ทรงกฎนะ โยมเจ้าภาพบอกนะ ก็ ในเวลาที่เราจะ อัญเชิญ ต้นพระศรีมหาโพธิ์กากระทิงเป็นต้นไม้ประจำพระศรีอริยเมตไตร มาประดิษฐานณวัดสุวรรณภูมิซึ่งมีเจ้าภาพก็คือคุณกุ้งคุณเดชา และก็ญาติธรรมทุกท่านที่มาร่วมขุดหลุมทุกท่าน ตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรเพราะว่า ทำพิธีแบบเรียบง่าย เรียบง่ายด้วยใจ โดยหัวใจที่บูชา เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพระโพธิสัตว์บูชามีหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเป็นที่สุด ขอพวกเราทั้งหลายได้น้อม จิตใจของเราในถึงหลวงปู่ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ขออนุญาตหลวงปู่ อาราธนาเมตตาบารมีตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้าเทพ6ชั้นพรหม20ชั้นเทพพรหมเทวาทุกชั้นฟ้ามหาสมุทร โดยทั่วทั้งแสนหมื่นโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลสัพพะดวงจิตสัพพะวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงไม่มีประมาณ นะมาร่วมกัน มาฝากกระแส ไว้กับหลวงปู่และญาติธรรมที่อยู่ทางบ้านนะเราก็มาร่วมกันฝากกระแส ไว้กับหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ อัญเชิญต้นพระศรีมหาโพธิ์กากระทิงซึ่งเป็นต้นไม้ประจำหลวงปู่หรือประจำพระศรีอริยเมตไตรมาประดิษฐานที่วัดสุวรรณภูมิทั้ง5ต้น นะซึ่งก็ เป็นนิมิตหมายอันดีแล้วก็ปลูกอยู่ใน สถานที่ ข้างวัดสุวรรณภูมินั่นเอง ได้เวลาอันเป็นพอ สมควรแล้วพวกเราทั้งหลายก็น้อมจิตถึงหลวงปู่ ขออนุญาตหลวงปู่ อัญเชิญ พระศรีมหาโพธิ์มาประดิษฐานณสถานที่ตรงนี้และเทพทั้งหลายพรหมทั้งหลายได้สัพพะดวงจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงเชิญด้วยใจนะส่วนพิธีการต่างๆก็ไม่มีอะไร นะปลูกธรรมดานี่แหละแต่ว่าก็ขอเชิญทั้งหมดทั้งมวลนะมาร่วม อัญเชิญต้นพระศรีมหาโพธิ์กากระทิงของหลวงปู่ องค์พระศรีอริยเมตไตร พวกเราทั้งหลายน้อมอธิษฐานจิต ถึงญาติถึงพี่ถึงน้องปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติสัพพะดวงจิตสัพพะวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงไม่มีประมาณ ขอแม่พระธรณีแม่พระคงคาให้สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งสามแดนโลกธาตุผืนดินผืนน้ำผืนลมผืนอากาศ อยู่ณสถานที่ใดๆก็ตามขอให้รับรู้รับทราบเทพเจ้าเหล่าเทวาทั้งหมดทั้งมวลไม่มีประมาณขอให้มาร่วมฝากกระแสไว้กับหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ หากแม้นว่าเกิดภพใดชาติใดก็ขอให้ได้มีส่วนร่วมใน การกระทำคุณงามความดีก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นภาวะเป็นนิสัยตามทรง คำว่าไม่มีไม่ได้ ไม่ประสบผลสำเร็จอย่าได้เจอนะเกิดมาพบใดชาติใด คำว่าจนอย่าได้เจอ ให้เจอแต่คำว่ามี คำว่าได้คำว่าประสบผลสำเร็จคำว่าสมหวังสมปรารถนาทุกประการ หากแม้นเวียนว่ายตายเกิดไปในภพหน้าภูมิหน้าก็ขออย่าได้ลำบากนะให้มีสติมีปัญญามีศรัทธามีความเพียรมีครบ ทั้งสมบัติจักรพรรดิแก้วมณีนพรัตน์สารพัดนึกและทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับหลวงปู่ขอได้ประทานให้ลูกหลานพุทธพรหมปัญโยทุกท่านและผู้ที่มาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันในการปลูกอัญเชิญต้นพระศรีมหาโพธิ์กากระทิงในครั้งนี้หรือญาติธรรมทางบ้านทั้งหมด ขอให้ได้มีส่วนร่วม ในความสำเร็จมีส่วนร่วมช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันในการเวียนว่ายตายเกิด จนถึงโน้นยกพระศรี ถึงเมืองแก้วพระนิพพานหรือผู้ใดจะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จปรารถนา เป็นพระอรหันต์ก็ขอให้สำเร็จปรารถนาเป็นพุทธภูมิก็ขอให้สำเร็จปรารถนาสิ่งใดก็ให้สำเร็จทุกอย่างที่ปรารถนา ทุกประการขออาราธนาบารมีหลวงปู่อัญเชิญหลวงปู่ น้อมอัญเชิญเทพพรหมเทวดาทุกชั้นมาร่วม สวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาแล้วก็ท่าน ผู้เป็นเจ้าภาพก็ค่อยๆเราก็จะค่อยๆปลูกนะเราก็จะปลูกไปด้วยเราก็จะสวดมนต์ไปด้วย เราสวดมนต์พร้อมกันสัก5 จบก่อนแล้วเราค่อยลงมือปลูก นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสา สาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อากิทานังวารังคันตัง สิวาริจมหาเถ รัง อา หังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาโตโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระ
พระ
พุทธ
พุทธ ไตร
ไตรรัตนญาณ
รัตน ญาณ
ม
ม
ณีนพ
ณีนพ
รัตน์
รัตน์
ศร
ศรีส
ีสา
หัสสะสุธรรมา
สาสุธรรมา พุ
พุทโธ
ทโธ ธัมโม
ธัมโม สังโฆ
สังโฆ ยะถาพ
ยะถา Buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ,
Sīvalī ca mahātheraṃ,
ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, ต้นแรก Theraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso.
พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา
พุทโธ ธัมโมสังโฆ ยะถาพุท
โมนะ
พุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา
อัคคีทานังวารังคันธัง วารีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะ
มาพี่
พุทโมนะ พุทธบูชาธัมม
เอาไว้ตรงกลาง
สังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวารีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต วันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา
พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา
อัคคีทานัง วะรัง คันธัง สีวาลี จะ มหาเถ
รัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพะโส พุทธะ ธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วะรัง คันธัง สีวาลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทุระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพะโส พุทธะ ธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ ท่านทั้งหลาย รวมทั้งญาติธรรม ผู้เข้ามาดูในไลน์นี้ อธิษฐานจิตด้วยตัวเองนะ เราจะอธิษฐานสิ่งใด ขอให้นึกในใจนะ น้อมถึงบารมีหลวงปู่ บารมีจักรพรรดิ และในอนาคตกาลข้างหน้า พระศรีมหาโพธิ์นี้หลวงปู่จะมาตรัสรู้ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทั้งหลายอธิษฐานจิตเอาเองของใครของท่าน อธิษฐานย่อๆสั้นๆได้ใจความของใครของท่านทั้งหมด ให้เราน้อมถึงหลวงปู่ น้อมกำลังเมตตาบารมีของหลวงปู่ดู พรหมปัญโย หลวงปู่ผู้มีบารมีเต็มแผ่นดิน ผู้มีทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกหลานทั้งหมด หรือญาติธรรมทางบ้านหรือสัพพดวงจิตสัพพวิญญาณทั้งหลายทั้งสามแดนโลกธาตุ ขอเมตตาบารมีหลวงปู่ ได้รวมกำลังบารมี ทั้งหมด ตั้งแต่หลวงปู่ได้บำเพ็ญมาตลอดทั้งกำลังจักรพรรดิ กำลังแห่งพระมหาจักรพรรดิกำลังแห่งไตรสรณคมมีพระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาจนถึงองค์ปัจจุบันข้างหน้ารวมกำลัง ทั้งหมดทั้งมวล มาสู่ณ ลูกหลานพุทธวงศ์ปัญโย มนุษย์อมนุษย์ทั้งหลาย ผู้ที่มีส่วนร่วมหรือโลกวิญญาณทั้งหมด ไม่มีประมาณสามโลกธาตุนี้ ที่รับทราบด้วยญาณทิพย์จิตทิพย์นี้ ทั้งที่ใกล้ก็ดีทั้งที่ไกลก็ดี หากแม้นว่ากุศลผลบุญเราใด บารมีเราใด ที่หลวงปู่ได้แผ่ได้นำพาลูกหลาน ได้สร้างบารมีนี้ เกิดภพใดชาติใดขอฝากกระแสไว้กับหลวงปู่ ขอให้มีส่วนร่วมในการบำเพ็ญคุณงามความดีตามหลวงปู่ เกิดภพใดชาติใดขอให้เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม เกิดภพใดชาติใดคำว่าไม่มี ไม่ได้ไม่สำเร็จ อย่าได้ประสบพบเจอ ขอให้เจอแต่คำว่ามี คำว่าได้คำว่าสำเร็จ คำว่าสมหวังสมปรารถนาทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเมตตาบารมีหลวงปู่ เรามาอาราธนาบารมีตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้า บารมีรวมที่หลวงปู่ดู5 เมตร ที่หลวงปู่ได้รวมกำลังมาณสถานที่แห่งนี้ ขอให้พระศรีมหาโพธิ์ที่ลูกได้ปลูกนี้เป็นพุทธบูชา เป็นต้นไม้แห่งพุทธบูชาเป็นพระศรีมหาโพธิ์เป็นพุทธบูชาบูชาแห่งองค์พระศรีอริยเมตไตรเจ้า ทุกกุศลทุกบุญทุกบารมีที่ได้บำเพ็ญนี้ขอบารมีหลวงปู่ ได้แผ่ผ่านรูปนามกายใจของข้าพเจ้าทั้งหลายลูกหลานหลวงปู่แผ่ไปทั้งสามโลกธาตุมนุษย์อมนุษย์ทั้งหลายให้สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งสามแดนโลกธาตุพระแม่ธรณีพระคงคา พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระการชัยศรีพระราหูพระราหุเจ้ากรุงพาลีแม่พระธรณีพระคงคาพระเพิงพระพายพระพิรุณพระยาครุฑพญานาคทั้งสี่ตระกูลคนทันวิทยาธรจินนรจินรีบังบทลับแหล่ ฤาษีดาบททั้งหลายทั้งปวงทั้งสามโลกธาตุ ทั้งเจ็ดทวีปทั่วโลกทั้งสี่ทวีปนอกโลกอุตรกุรุทวีปบุพวิเทหทวีปอมรโคยาทวีปชมพูทวีป และสภาพดวงจิตวิญญาณอยู่ณที่ใดๆก็ตามนะขอบารมีหลวงปู่ได้สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งสามโลกธาตุทั้งหมด ขอให้สภาพดวงจิตสภาพวิญญาณทั้งหลายมาอนุโมทนาบุญด้วยกันทั้งหมดทั้งมวลด้วยเถิด สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมา สัพเพสังฆา ภาลาปัตตาปัจเจกานัน จะยังพลัง อาราหันตานัน จะเตเช นะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาปัตตา ปัจเจกานัน จะยังพลัง อาราหันตานัน จะเตเช นะ รักขังพันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาปัตตาปัจเจ กานัน จะยังพลัง อาราหันตานัน จะเตเช นะ รักขังพันธา มิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐา มิพวกเราทั้งหลายได้สัพเพอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพ คุณกุ้งคุณเดชาที่ได้ อัญเชิญ พระศรีมหาโพธิ์กากระทิงมาทั้ง5ต้น และยังเป็นเจ้าภาพกฐินในปีนี้ 2568 ขอกำลังบารมีพระศรีมหาโพธิ์กำลังบารมีหลวงปู่กำลังบารมีจักรพรรดิเทพพรหมทุกชั้นพรหมช่วยส่งเสริมเจ้าภาพให้สำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา เจ้าภาพทั้งหลาย ทุกท่านหรือผู้ที่มีส่วนร่วมปรารถนาสิ่งใด ที่ชอบประกอบได้ทำก็ขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จพวกเราทั้งหลายสัพเพ ให้คุณกุ้งคุณเดชา พร้อมกันนะ สัพเพ พุทธา สัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ภาลาปัตตาปัจเจกานัน จะยังพาลัง อาระ หันตานัน จะเต เช นะ ราคังพันธามิ สัพพโส พุทธังอธิฐา มิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิน้อมกำลังบารมีหลวงปู่กำลังจักรพรรดิสมบัติจักรพรรดิทั้งหมดและสัพเพให้ตัวเองให้ครอบครัวเราตลอดทั้งญาติธรรม ที่มาดูในไลฟ์นี้ ที่สวดอยู่ทางบ้าน นะขอกำลังบารมีหลวงปู่กำลังจักรพรรดิให้พวกเราทั้งหลายทั้งหมดนี่แหละให้สำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาสัพเพให้ตัวเอง สัพเพ พุทธา สัพ เพ ธัมมา สัพ เพสังฆา ภาลา ปัตตา ปัจเจ กานัน จะยังพาลัง อาระ หันตานัน จะเต เช นะ ราคังพันธา มิ สัพพโส พุทธังอธิฐา มิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิขอให้สัพพดวงจิตสัพพวิญญาณทั้งหลายที่รับบุญกุศลแล้วทั้งหมด ทั้งสามโลกธาตุเทพหกชั้นพรหม20ชั้นเทพพรหมเทวาชั้นฟ้ามหาสมุทร มารับบุญกุศลกับหลวงปู่ทั้งหมดแล้วก็ขอให้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการเวียนว่ายตายเกิด นะเกิดภพใดชาติใดก็ขอให้ช่วยเหลือกัน ทั้งหมดจนกว่าพวกเราจะเข้าสู่เมืองแก้วพระนิพพาน ในอนาคตกาลข้างหน้าโน้นเทิน
สา ธุ สาธุ สาธุ อนุโมทา มิ
สาธุสาธุสาธุ
ยืนตรงนี้หน่อยไหม
นั่งทับยาขันเนี่ย